สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปายขายฟอร์ดนะคะ วันนี้พิเศษอีกแล้ว ปายจะพาลูกค้าไปพบกับชุดแต่งตัวใหม่ล่าสุดเลยของ Ford Everest นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Rendon One นะคะ นี่ใหม่ล่าสุดเลย ไปชมกันว่าให้อะไรมาบ้าง นี่นะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นคำว่า F O R D นะคะ แต่ว่าของเขาปกติที่เราเห็นนะ มันจะเป็นสีแบบดำด้านเลยนะกับทุกยี่ห้อ แต่ว่าตัวนี้ของเขาจะเป็นสีดำเงา นี่ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ตรงช่องระบายอากาศตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกัน ตัวไฟนะคะจะเป็นสีส้ม เห็นไหม ไฟสามจุดสีส้ม แล้วก็กันชนหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นดำเงา แล้วก็จะมีคำว่า Rendon One อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้นี่จะมีตัดสีออกเงินเงินด้วยนะ ตรงไฟตัดหมอกตรงนี้ เห็นไหม สวยมากเลยแบบแปลกใหม่มาก ด้านข้างของเขานะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Bi Turbo เขาว่าตัวนี้เป็น Everest สี่คูณสี่ นะคะ รถแรงรถแรง ด้านข้างนะคะ มาชมกันตัวนี้ล้อเดิมๆของเขาเลยนะคะ จะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้สเปคยางเดิมๆคือมาขอบ ยี่สิบ เลยนะ เจ้าตัวแม็กของเขาเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาตัดกับสีเงินเงินเห็นไหม เดิมๆของเขาเลย ด้านข้างนะคะ ตัวกระจกของเขาก็จะมีกล้องรอบคันนะคะ นี่กล้องด้านข้างจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวกระจกของเขาจะเป็นสีออกเทาๆนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมด Blind Spot นะคะ ตัวนี้จะเตือนว่าห้ามแซงนะ นี่ เปิดประตูอย่างนี้ นี่ ความพิเศษของตัวนี้อีกอย่างก็คือ เป็นเบาะพาลีนนะคะ หายากด้วยตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ จองล่วงหน้าเลย ตัวนี้นะคะ เบาะพาลีนเขาก็จะมีความแบบสีออกครีมๆน้ำตาลน้ำตาลจะให้ความหรูหราหน่อยค่ะ นี่ ด้านในนะคะจะห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยสีไม้นะคะ ให้ความหรูหราขึ้นมา ตัวนี้จะมีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะคะ นี่ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เปิดรถมันก็เลยไม่ไฟไม่ออก เห็นไหมด้านข้างนะคะ ตัวประตูอ่ะถ้าไม่ใช่ตัวเบาะพาลีนนะคะ จะไม่มีแบบว่าตกแต่งเป็นสีแบบออกน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ปกติจะเป็นสีดำ ตัวด้านในนะคะ หน้าจอของเขาให้มาขนาดใหญ่ สุดๆเลยตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย ด้านในนะคะจะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแอร์ซ้ายขวาอิสระได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นี่ ไปชมด้านหลังกัน เจ้าตัวนี้นะคะ เราอ่ะสามารถปลดล็อกได้จากทั้งสี่สี่ด้านเลยนะ ก็คือทั้งคนนั่งหลังแล้วก็ด้านหน้าเลยค่ะ ปลดล็อกได้จากตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้ ด้านในนะคะ ห้องโดยสารขนาดกว้าง แล้วก็มี moonroof นี่ขนาดกว้างเลยนะ moonroof ถึงข้างหลังเลย นะ ฝาท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เราสามารถเปิดฝาท้ายได้จากทางกุญแจ กุญแจแล้ววิธีที่หนึ่ง แล้วก็วิธีที่สองเปิดได้จากทาง คนขับนะคะ ด้านข้างคนขับ แล้วก็วิธีที่สามนะคะ จะเป็นการเปิดจากตัว R แล้วก็ตัว E นะคะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็อีกวิธีนะคะ เวลาลูกค้าไปซื้อของมาถือของหนักอะไรเงี้ย แต่ว่ามีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ อยู่ใกล้ๆ เราก็สามารถแบบเตะ kick sensor ได้เลย แบบเตะให้อยู่ระหว่างตัว R กับตัว E นะคะ แล้วก็ประตูก็จะเปิดเอง ตอนนี้เราไม่มีกุญแจมันก็เลยไม่เปิดนะ แล้วก็ไฟด้านหลังเขานะคะ จะเป็นไฟมัสแตงนะคะ นี่เหมือนไฟมัสแตงเลย แล้วก็ ไปชม กันชนท้ายกันนะคะ นี่กันชนท้ายตัวนี้ก็จะเป็นของ Rendon One นะคะ ตัวนี้ให้ท่อให้ให้ที่ใส่ท่อมาสองฝั่งเลยนะ แล้วก็ด้านหลังชุดแต่งจะเป็นสีขาวตัดกับสีดำแล้วก็สีเงินค่ะ นี่สวยมาก แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ สปอยเลอร์ของเขาจะเป็นสีดำขาวนะคะ ตัวนี้ ทำให้รถมีรูปร่าง body ที่มันดูใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูดุดันขึ้นนะคะ จากชุดแต่ง สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเจ้าตัว EVEREST Titanium สี่คูณสี่ นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาปรึกษาทักมาสอบถามก่อนได้นะคะ ยังไม่ชอบไม่เป็นไรสามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้ไปลาไปกับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย